นมามันก็ต้องนะครับมันก็ต้องให้จำเลยนะครับต้องนะครับมันต้องไปเที่ยวด้วยไงนะครับเออมันต้องไปเที่ยวด้วยนะครับว่าริแสงมีมุยจนไม่มีเงินนะครับมุยจนไม่มีเงินนะครับใช่ นะครับเออ นะครับครั้งก็จะมุดฮีนะครับที่ไปนะครับไปนะหมดไปเท่าไหร่นะวันที่สามสิบที่ผ่านมานะครับจากกรุงเทพนะครับไปถึงมุกดาหารนะ นะครับขี้หมูขี้หมาห้าพันไม่อยู่นะครับนะ ห้าพันไม่อยู่นะครับเออไม่ต้องกินหายเหี่ยวอะไรเลยนะครับนะห้าพันไม่อยู่นะครับเออ นะ นะก็เอาเงินไปทิ้งอย่ามาโดนปิดช่องอีก นะครับเออก็เพราะปากมันนั่นแหละนะครับจำเลยก็คอยคอยจ้องมานานนะครับจำเลยก็เลยนึกถึงเห็นการกินของทีมนี้กับทีมของอ่าทีมของอะไรนะทีมของทนายตั้มมันมันคนละอย่างนะครับทนายตั้มมาหมดแค่หลักพันนะครับค่าลงลงโรงแรมนี่เขาก็จ่ายเองไปด้วยมันไม่แพงอ่ะนะครับจะไปให้มันจ่ายทำไมล่ะครับเห็นไหมล่ะเออเพราะบางทีนะก็คืนนึงอ่ะมันไม่แพงพันพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จ่ายเอง เห็นไหมเขาก็จ่ายเองเขามีมูลนิธิอ่ะ นะครับมันเป็นมีมันมีมันเบิกเงินมูลนิธิได้นะครับเขาไม่เดือดร้อนนะครับแต่นะครับไอ้นี่มันไม่มีมูลนิธิอ่ะนะเออเหมือนกับมาช่วยกันกินมาช่วยกันเที่ยวอ่ะเจ็ดคนนะครับสองหมื่นสี่เห็นเห็นนะครับนั่นแหละนะครับเดี๋ยวนะครับอีกเดี๋ยวมาอีกนะนะครับแล้วมันกี่ครั้งล่ะที่เขาบอกอะเห็นไหมนะมันจะเอามันมานะครับจำเลยมันจะมามันมันจะมายุบตรงนี้แหละมันจะมาจนตรงนี้แหละ นะครับมันกี่ครั้งล่ะเขาเรียกว่าห้าหกสิบครั้งนะครับนะนะครับสี่ห้าหกสิบห้าหกสิบเที่ยวอะนะครับคิดดูสินะครับเครื่องบินเท่าไหร่เฉพาะเครื่องบินก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ เห็นไหม นะครับสองพันอ่ะสองพันกว่าสองพันกว่านะครับเนาะนะครับไปกลับเท่าไหร่ล่ะ นะครับไปกลับเท่าไหร่ล่ะครับเห็นไหมล่ะ เออไปกลับแล้วมันกี่คนล่ะครับเห็นไหม นะลุงมงคลเอามามาอ่านอีกทีนะครับเป็นแสนนะครับ เออไอ้อ้วนเข้าใจนะหาทนายนะครับช่วยจำเลยเนาะกัน นะครับมันต้องได้เปอร์เซ็นต์ด้วยงั้นเขาไม่เรียกแพงหรอก นะครับมันถึงมันไม่เอาเขาก็ต้องจ่ายให้มันนะครับเห็นไหมล่ะเออมันเป็นธรรมเนียมนะครับเออให้มันจ่ายเป็นแสนเป็นล้านนะก่อนจะไปโอ้ใช่นะครับมันจะมาจกที่นี้แหละนะครับวันนี้มันถึงนะครับให้เมียมันออกมาว่านะครับที่นะครับทนายคนนั้นนะครับทนายชุดก่อนนั่นนะครับเห็นไหมเพราะนะครับไอ้มุดฮีกับอีลาเต้ไอ้สองตัวนี่แหละมุดฮีกับอีลาเต้สองตัวนี่ก็ทำให้ทนายเขาไปนะครับมันนึกถึงแล้วเด็กทีนี้นะครับเห็นไหมล่ะทนายตั้มเนี่ยเขาเอารถมาเองนะครับเห็นไหมเขาไม่ได้ขึ้นเครื่องนะเขาเขาช่วยมันเยอะนะครับ นะครับถ้าขึ้นเครื่องไปนะครับมันหมดเยอะ นะครับเออเขาก็เอารถมาเองนะครับเห็นไหมเพราะรถก็เอ่อของเขามีอยู่แล้วนะครับรถประจำมันเบิกมันเบิกน้ำมันอ่ะของมูลนิธิได้นะครับเออค่าจ้างคนขับก็ไม่ต้องเสียเห็นไหมของมูลนิธิทั้งนั้นน่ะ นะครับนั่นแหละในเมื่อเขาใช้ของมูลนิธิ นะครับโอ้กรรมมุตตาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับคุณบาลานะครับจีบจีบนะสองล้านนะครับนะครับที่นะครับลุงมงคลนะครับเชื่อว่ามันมันนะครับเฉพาะค่าค่าเครื่องบินไปกลับแล้วก็รวมค่ากินค่าที่พักเนี่ยนะลุงมงคลเชื่อว่านะครับนะครับถ้าจบนะครับเอ่อชั้นต้นเนี่ยนะครับลุงมงคลว่าหลักล้านขึ้น นะครับแตะแตะสองล้านนะครับวงแหวนรอบนอกมันเล่นทนายตั้มกับทุกคนเลยนะครับเห็นนั่นน่ะนั่นแหละนะครับตอนนี้นะครับจำเลยมันก็เลยไม่ค่อยชอบอ่ะ ไม่ค่อยชอบแล้วมันทำให้เขาต้องสูญเสียเงินโดยใช่เหตุเห็นไหมถ้าทนายตั้มยังอยู่เนี่ยเห็นไหมนะ นะครับหลายอย่างมันนั่นมันก็เลยไปลงที่เอ่อไปลงที่วงแหวนรอบนอกลุงมงคลก็บอกแล้วไง นะครับลุงมงคลก็บอกแล้วมันบรรลัยกันหมดอ่ะ นะครับมันไม่เหลือนะครับมันจะเอาคืนหมดแล้วทีนี้ นะครับมันเอาคืนหมดแล้วนะครับโชคชะตาราศีมันดึงคืนหมดแล้ว นะครับมันจะเอาเรื่องราวต่างๆนานามันถอนคืนหมดเลยนะครับเงินที่ได้มาเนี่ยนะไม่พอด้วยนะครับบริจาคเฉลี่ยต่อคนเนี่ยนะนะครับไม่พอด้วยหลายล้านนะครับ เห็นไหมล่ะเพราะว่านะครับทีมกฎหมายเข้ามาเป็นชุดนะครับ นะครับทีมกฎหมายมาเป็นชุดทั้งที่รู้ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เขาก็มาเผื่อไว้นะครับเขาบอกว่ามาเผื่อไว้ก็มาเที่ยวนั่นแหละนะครับมาเที่ยวมาเป็นเพื่อนกันมันดูแล้วมันโก้อะนะครับโอ้มันดูแล้วมันโก้โก้หรูอะนะครับนะช่างเหมาะสมกับจำเลยนะครับกิตติมาศักดิ์นะครับว่าคนนิติลาถูกต้องสนมชาโกโก้พี่พาสวัสดีค่ะลุงปอปาตากรมนะครับวาสนานะครับนี่แหละสมใจมันแล้วนะครับเห็นไหมท้ายที่สุดก็สมใจจำเลยจนได้ นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับลุงมงคล ชาแนลนะครับอืม